สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินขนมจีนด้วยกันครับผม วันนี้มีสองน้ำยาด้วยนะ
อือหือ
น้ำยาแกงเขียวหวาน
ครับน้ำยาอะไรปลากายใช่ไหมเป็นชิ้นๆน่ะ
ไอ้แกงเขียวหวานปลากายแล้วก็พะแนงหมูเออเอาลุยครับผม
โอ้โห เนื้อเป็นตอนเลยอ่ะ
อ่ะ เออเอากระมังหมา
นี่ <laughs> กระมังคนนี่แหละ
เออ ถ้วยไม่พอคุณผู้ชม
มันไม่พอ
สำหรับคนคนนี้ต้องกระมังหมาเท่านั้น
นี่มันเขาเรียกว่ามันมันเข้าปากพอดี
เออ เอาตักเลย ถาดใหญ่ๆก็ครับผมเอาเลย
ช้อนอ่ะ ช้อนพี่เกม ไม่ไม่ช้อนตักกิน
นี่ไง
อ่า สุดยอด
ดูน้ำยาเยอะมาก
นี่ เข้าท่าเข้าท่า
เอาตักทีน้อยกันก็ได้ เออ
เอาเนื้อมา
ผักก็มีหลายอย่างนะคุณผู้ชมเลือกกินได้เลยครับผม มีถั่วงอกก็มีพริกขั่วก็มีมะระก็มีครับผม โหระพาก็มี
อุ้ยน้ำลายแตก
ถั่วพูก็มีครับผม อ่ะช้อน
เด็กๆเด็กๆรอบข้างรอแล้ว <laughs> โอเค
เออเดี๋ยวรอรอรอหลัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขอขอกินแป๊บหนึ่งก่อนนะโหสามสี่ตัวเลย
ให้คนกินก่อน
ลูกชิ้นปลากายคุณผู้ชมเด้งๆเลย ผสมกันอร่อยมากเลยนะ ผมติดใจแล้วรสรสเนี้ย
ชอบเลยนะ
อืม
มันแบบนัวๆมันๆ
เต็มเลย เนื้อเด้งๆ เนื้อหมูสามชั้นมันๆเขาของตายายนะเขาทำอร่อย อืม รู้ว่าซดเก่งซดเบาก็ได้ อืม อร่อย อืม
เหมาะขนาด
อันนี้บังกะละมังหมามั้ง
เฮ้ย บางคนเนี่ยนะ
อืม
หรือว่าเอาไปให้หมากินจริง
จริง ก็ล้างมาให้เนี่ย มันรั่ว มันรั่วอยู่มุมนั่นเราก็เลยไปให้หมากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ล้างมาแล้วไม่เป็นไรหรอก
เออไม่ใช่หรอก สดแรง
มาละคุณผู้ชม
โอ้
กัดพริกขั่วนิดนึงมันจะหอม
ทำผมแสบคอเลย
แต่พริกเผ็ดมากเลย
ไม่เอาอ่ะ
น้ำยาอร่อย มีไทยหัวครึ่ง
โอ้ยไม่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  คือไม่เอา
อันนั้นกินพริกไม่ได้คุณผู้ชม
ไม่ไหว
กินพริกแล้วสะอื้น
สะอึกไม่ได้ร้องไห้นะแต่มันสะอึก
กินเผ็ดปุ๊บสะอึก
แต่ช่วงหลังๆเนี่ยผมเริ่มกั้นได้แล้วตอนเด็กๆนี่คือมันสะอึกแรงมาก
มันสวนมาเลยใช่ไหม เป็นเอง
มันมันหยุดไม่ได้ใช่
ธรรมชาติอืม
ก็คือเวลากั้นนี่คือจะขาดใจอ่ะผมต้องหยุดหายใจเป็นแบบเป็นเกือบนาทีอ่ะ
อืม อืม
นึง
นานเป็นที่ลองตุย
อันนี้พูดจริงนะเนี่ย มันมันต้องหยุดหายใจไม่งั้นไม่หาย
อืม ให้ดีก็หยุดไปเลย
อันนั้นจะแบบน่าจะนิ่งไปเลยอันนั้นอ่ะ
ไม่เปลืองข้าว
เดี๋ยวหมดแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยว
ไม่กินเหลียวแตะ อืม
รอก่อนรอ
หามาให้เอาแหวงเครือเลยมาแหวงฮะ
มาแขวะ
อืม เดี๋ยวไปกินเยอะเดี๋ยวให้หมากินบ้างด้วยวันนี้
เอางั้นเหรอ
งูเขาว่ามานั่งรอ
ใจนิ่งๆนั่งหนู รอก่อน
เมื่อตอนเที่ยงเรากินอะไรนะ
อืม น้ำพริก ใช่ไหม ลืม
พริกอ่อง
ใช่
อืม อ๋อตัก ไม่ใช่ตัก
ช้อนจะหล่น
อืม อืม ไอ้ตวง
ขอกดกดให้หน่อยได้ไหม นั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามา
เอาทีละหัว
อืมเอาไว้ เออ
เฮ้ยมือ
เออเออ
โอ้โห ล้างไหมน่ะ
ล้างมาแล้ว นะ พอ ให้น้องหมาบ้างดินอน
อะไรอะพอเลยอ่ะโหไม่อิ่มฮะ
ให้น้องหมาบ้าง โอ้นนมันสองกระมังใหญ่แล้วคุณผู้ชม
นี่น้องหมากินข้าวไปเลยหรอก
ดูดิ กินเยอะมากอ่ะ
อ่ะต่อไป
เรื่องสามตัว นี่เหลือสอง ให้มันหัวเดียวพอละ แบ่งกันนะ ให้นนเหลือให้ให้หมาหัวนึง
โอเค <laughs> นี่ก็พอแล้วนะ คนกินเยอะแล้วไม่อ้วนนี่คือเขาเรียกว่าเผาผลาญดีใช่ไหมหรือว่า กระเพาะมันใหญ่หรือว่ายังไง
เพาะเพาะรั่ว
พี่เกมรู้ไหม <laughs> ออกข้างอ่ะ
อันนี้รอนะข้าวโพดรอ นู่นอีกสองตัว นนไม่ให้เลยนนนนเอาคนเดียวกระมังเลยเด้อ
อืมทนไหม
หึ
ทนทน
ไม่มาฝนนะ เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยคุณผู้ชมเป็นชั่วโมงนะเมื่อคืนเนาะ
ตกประมาณสองชั่วโมงอ่ะ
เออนะเหรอสองโมงเลยเหรอ
อืม
พี่ดูนี่
แล้วไฟบ้านผมตกด้วย
เหรอ
ดับไปพักหนึ่งอ่ะ
ขันไม่แน่นเลยไง
อืมประมาณนั้นแหละ มันหลวมมันหลวม
อืม
ทำไมมันมาเป็นห่วงอย่างนี้เนี่ย
เขามัดมา ยาวงมัด
โอ้
โอ้ นน นี่มันหัวสุดท้ายแล้วนะไอ้หมาบ้าง
เออเนื้อ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลากายมันเด้ง
อืมมาหนูมา
เอาให้มันตัวนั้นอันนี้เดี๋ยวพี่อันนี้ให้มัน
มามานี่มา
แบ่งให้มันคุณผู้ชมบอกว่าแบ่งให้หมาบ้าง
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมว่าผมใจร้าย
เออ
ไม่แบ่งน้องเลย
มาอันนี้เรา
อ้าวนี่นี่อย่าแย่งกัน
อย่าอย่า
อ้าว
มานี่เร็วมามานี่
อ๋อที่เหลือคน พอแล้ว
บดตันมึงนะบดตันกิน เอามาทันเลยเอา ไปกินลูกชิ้นเร็วๆไปกินลูกชิ้นเร็วๆเลย ตัวนี้ที่มันอยู่ด้านหลังนะคุณผู้ชม มันจะสู้ตัวอื่นไม่ได้เพราะมันอายุน้อยกว่า มันกลัว มันกลัวตัวเมียตัวใหญ่นี้ แล้วมันกลัวตัวผู้ตัวนี้
คือแพ้ทาง
อืม เดี๋ยวเขาขู่ไงกินไม่ทัน เอาเอกนอนละ พอแล้ว สมน้ำหน้า วันนี้หมามาจ้องมอง ก็เลยให้ให้หมากินบ้าง <laughs> คนอิ่มอิ่ม
คำสุดท้าย
คนอิ่มอิ่มช่างมัน
เบิดแล้ว
อิ่มดู อืมจะอร่อยมากเลย ชอบน้ำยา
น้ำยาข้น
แกงเขียวหวานอะอร่อยมากคุณผู้ชม เขาทำสดๆ เขาตั้งกระทะ แล้วก็ต้มเลยอ่ะ
ครับใบบัว
อืม ต้มแบบหลายหลายเมนู เป็นจังใดพอดีมั้ง
อิ่มพอดี
นี่เหรอน้ำหมาเนี่ยจี้นะ เออ
อ่ะ
ทำไมไม่ให้ตัวโน้น นั่งดู อิ่มกันทั่วหน้านะครับผมวันนี้ขนมจีนถาดใหญ่นะครับผมเพราะเรากินกินได้คนละสองหัว หมาคนละหัวพอดีพอดี
ลมออก
<laughs> พอดีนะครับผมวันนี้น้ำยาอร่อยนะครับ ตอนนี้ก็อิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ และกดแชร์ด้วยนะครับ พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ